สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ไมโครมิเตอร์วัดใน และวิธีการเก็บรักษานะครับ มาดูภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีไมโครมิเตอร์วัดในขนาด ห้าถึงสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ไมโครมิเตอร์วัดในขนาด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ไมโครมิเตอร์วัดในขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับตั้งไมโครวัดในขนาด ห้า และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ประแจปรับตั้งนะครับ แล้วก็ขนาดตัวปรับตั้งอันใหญ่สุดก็จะก็จะมี ห้าสิบ นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการปรับตั้งไมโครมิเตอร์วัดในนะครับ ตัวที่เราจะใช้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวปรับตั้งก็จะใช้ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ประแจปรับตั้งนะครับ ต่อไปให้เรามาปรับตั้งไมโครมิเตอร์วัดในนะครับ ตอนแรกให้เราคลายตัวล็อกก่อนนะครับ คลายตัวล็อกแล้วก็นำไมโครมิเตอร์มาไว้กับตัวปรับตั้งนะครับ แล้วก็หมุนตัวท้ายนะครับ ให้มันดังสักสามแก๊กนะครับ นะครับ แล้วเราก็ล็อกหัวนะครับเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นศูนย์นะครับ มันไม่ตรงกับสเกลหลักนะครับ นี่นะครับ ไม่ตรงกับสเกลหลักนะครับ ให้เราใช้ประแจปรับตั้งนะครับ หมุนปรับตั้ง นี่นะครับ หลังจากเราปรับตั้งแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่าศูนย์มาตรงกับสเกลหลักแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการวัดชิ้นงานนะครับ ตอนแรกให้เราคลายตัวล็อกก่อนนะครับ แล้วเราก็นำไมโครมิเตอร์วัดในทำให้ชิดกับชิ้นงานนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องหมุนตัวท้ายนะครับ นี่นะครับ ให้มันชิดกับชิ้นงานนะครับ ให้มันดังสักสามแก๊กนะครับ แล้วเราก็ล็อก หัวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดู ค่าที่ได้นะครับ นี่นะครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็น สี่สิบแปดจุด ศูนย์ห้า นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเก็บรักษาไมโครมิเตอร์วัดในนะครับ นี่นะครับ ตัวปรับตั้งไมโครมิเตอร์วัดในนะครับ ให้เราใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด นี่นะครับ แล้วก็ ชโลมน้ำมันนะครับ แล้วก็เก็บใส่กล่องนะครับ นะครับ ตัว ไมโครมิเตอร์วัดในแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด แล้วก็หมุน หมุนตัวล็อกนะครับ แล้วก็ หมุนให้มันชิดนะครับ เก็บทำความสะอาด นี่นะครับ หมุนตัวล็อกนะครับ กลับคืนนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บใส่กล่องนะครับ ประแจปรับตั้งก็ เก็บทำความสะอาดใส่กล่องนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ